อ่ะวันนี้มาย่างหมูครับวันนี้ขึ้นปีใหม่ เป็นไม้ไม้เนี่ยเห็นไหมครับ อากาศเย็นๆนั่งย่างหมู เดี๋ยวปิ้นมันสักหน่อยก่อนเนาะ พลิกมันสักหน่อยก่อนเด้อ ทางเหนือเขาก็เรียกว่าปีนมันสักหน่อยก่อนเด้อย่างไฟอ่อนๆครับ ไม่ต้องไปฉลองที่ไหนแล้ว ซื้อหมูมาย่าง นั่งกินกับลูกชายอยู่นี่นะครับ